นะคะ encapsulate ก็คือมันจะเป็นอนุภาคเล็กๆมากๆอยู่ในแคปซูลแล้วไม่ได้ปล่อยรวดเดียวแล้วจบ นะคะ นอกจาก fullerene มันจะ long lasting คืออยู่ได้นานแล้ว encapsulate นี่ก็จะทำให้พอมันซึมเข้าไปมันเหมือนค่อยๆปล่อยอะค่ะนึกถึงเวลาเรากินยายามันจะมีหน้าตาต่างกันเคยเอายาแต่ละชนิดแต่ละหน้าตาไปละลายน้ำดูไหมคะ อ่า ลองดูถ้าอย่างทาลายเนี่ยมันเป็นเม็ดผงใช่ไหมละลายน้ำแป๊บเดียวละลายหายไปเลยและบางตัวละลายน้ำเร็วบางตัวแบบผ่านไปสองชั่วโมงแล้วยังไม่ละลายเลยเพราะมันต้องใช้กรดใช้อะไรมันเหมือนมีตัวเคลือบหลายชั้นนั่นก็คือเขาต้องการให้มันอยู่นานแล้วไปถึงลำไส้เล็กค่ะไม่ต้องการให้มันถูกย่อยแล้วก็สลายในกระเพาะเขาอยากให้มันไปดูดซึมในลำไส้เล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เหมือนกันอันเนี้ยมันจะค่อยๆปล่อยค่ะอารมณ์คล้ายๆกับทำไมเราไม่กินข้าวขาวเราต้องกินข้าวกล้องเพราะถ้าข้าวขาวเข้าไปปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ตั้งแต่ในปากเลยคืออมปุ๊บก็หวานเลยใช่ไหมดังนั้นมันเปลี่ยนน้ำตาลน้ำตาลเราพุ่งปี๊ดเร็วมากแล้วมันก็ตกลงไปเลยเพราะมันหมดแล้วน้ำตาลหมดแล้วอันนี้เหมือนกันค่ะครีมเข้าไปปุ๊บ บำรุงคือเราไม่ต้องการเข้มข้นขนาดนั้นแต่เราต้องการให้มันเข้มข้นและค่อยปล่อยให้มันอยู่เขาถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมอันนี้มันเขาการันตีว่าเก็บความชุ่มชื้นได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้ผิวชุ่มชื้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะมันค่อยๆปล่อยสารที่บำรุงผิวเหมือนมันอยู่ข้างในเนี่ยแล้วมันค่อยๆปล่อยออกมาเรื่อยๆอันนี้คือ encapsulate นะคะคือไม่ได้ปล่อยออกมาทีเดียวนะคะค่อยๆอยู่ในผิวของเราแล้วบำรุงอย่างต่อเนื่องค่ะเอาล่ะแล้วก็ fullerene กับเมลาซีโร่เราพูดถึงไปแล้วนะคะว่าประสิทธิภาพเนี่ยอันนี้ antioxidant ก็คือต้านอนุมูลอิสระได้ดีวิตามินซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เท่านะคะกันแดดกันแสงกันความร้อนเสถียรกว่าอยู่ได้นานกว่านะคะแล้วก็ long lasting เหมือนกันก็คืออยู่นะแล้วบวกกับ encapsulate ด้วยนะมันก็จะอยู่ได้นานยิ่งขึ้น
ฉีกข้าง
อันนี้ดีกว่า
อืม
alpha alpha arbutin แล้วที่สำคัญเลยคือกระตุ้นทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่เดินในนี่ไงฟุตบาท ทางบ้านแต่มัน
เกิดกระบวนการ autophagy ด้วยโดยเฉพาะในเซลล์ของเมลานินนะก็ทำให้หน้าเราใสมากขึ้นดูเป็นวิชาการเกินไปนะ
เขาบอกให้เขายังทำไม่เสร็จ เขากำลังทำ
<laughs> คือเห็นแบบเห็นใน Facebook คือพูดกันจนแบบหมดแล้วเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะเอามาอย่างนี้แล้วกันตัวแรกค่ะอันนี้ first serum first คือ
หนึ่ง
หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าต้องทาตัวไหนก่อนต้องทา first serum
First ค่ะ
ยกเว้นใครมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำแบบ สมมติว่าใช้ตัวอื่นไว้แล้วเป็นน้ำน้ำเลยนะคะเราอะเทคนิคเลยคืออะไรเหลวกว่าใช้ตัวนั้นก่อนอะไรเข้มกว่าค่อยใช้ตัวนั้นนะคะค่อยๆจากแบบเหลวเป็นน้ำไปเป็นเซรั่มไปเป็น essence เป็นเจลเป็นครีมที่เนื้อบางๆครีมเนื้อเนื้อหนาแต่สุดท้ายแล้วกันแดดต้องใช้หลังสุดค่ะไม่ว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไงกันแดดเอาไว้หลังสุดนะคะแค่ step เป็นประมาณนี้ค่ะนะคะแล้วก็มีเทคนิคอีกหนึ่งอย่างมีไหมใครที่แบบใช้ครีมแบบหลายหลายหลายกระปุกมากอะกว่าจะทาหมดคือหน้าแห้งแล้วอะ อ่ะเขาบอกว่าวิธีการทาครีมที่ดีที่สุดคือทาตอนผิวยังเปิดใช่ไหมล้างหน้าปุ๊บแล้วทาเลยแต่ เฮ้ยอาบน้ำปุ๊บก็ต้องทาผิวเลยเออเราทาอะไรก่อนดีเพราะว่าถ้าทาผิวก่อนหน้าก็จะแห้งทาหน้าก่อนผิวก็จะแห้งใช่ไหมคะ ส่วนตัวนะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกทาตอนผิวเปิดเราอาบน้ำเสร็จจะทาครีมตัวก่อน เพราะหน้าของเราอ่ะเราสามารถมาใช้ essence หรือโทนเนอร์เช็ดให้มันชุ่มชื้นหรือมันจะมีน้ำแร่ค่ะนะคะก็สเปรย์ไปนะคะพอมันหน้าหน้าหน้าแห้งแล้วใช่ไหมเราก็สเปรย์แล้วก็แบบเหมือนน้ำตกตบตบมันนิดนึงนะคะให้หน้ามันเหมือนเปิดผิวอ่ะพร้อมรับครีมเพราะว่าถ้ามันแห้งเกินไปมันก็ไม่ซึมค่ะนะมันต้องใช้น้ำเป็นตัวนำพานิดนึงแล้วพอหน้าเราชุ่มชื้นก็ไล่ไปเลยค่ะสมมติว่าแบบเฮ้ยวันนี้สี่สี่กระปุกนะอยากทาอีกสักกระปุกหนึ่งหน้าแห้งแล้วค่ะนะคะมันไม่ซึมนะน้ำแร่ค่ะหรืออะไรก็ได้ทำให้แบบมันชุ่มชื้นแล้วก็แบบตบๆมันนิดนึงแล้วก็ทาพอมันชุ่มชื้นก็ทาทาเพิ่มได้เรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะก่อนนอนเป็นคนแบบทาครีมหนักมาก นะคะ อ่ะ first serum แต่ first serum ข้อที่ดีเนี่ยนะคะมันเหมือนเป็นการเปิดประตูเหมือนแบบวันนี้มีเพื่อนมาเยอะแยะเลยต้องการมาให้กำลังใจมาให้ของขวัญเรานะกองอยู่หน้าบ้านเราไม่เปิดประตูเพื่อนเข้าบ้านได้ไหมคะ ความสิ่งดีๆมันเข้ามาในบ้านเราไม่ได้เลยเหมือนกันเซลล์เราถ้าไม่เปิดเซลล์ผิวถ้าไม่เปิดไม่มีตัวไปเปิดมันนะคะมันก็จะทำให้สารอาหารหลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะทาครีมกี่ตัวมันก็เข้ามาไม่ได้ค่ะนะคะตัว First Serum จะดีกว่าน้ำเพราะว่ามันมีตัวนำพาแล้วก็มี microneedle เดี๋ยวเราจะพูดถึงนะคะแล้วก็ตัวที่สองเป็นเปปไทด์เน้นที่ในเรื่องของริ้วรอยนะคะตัว dipeptide เนี่ยทำงานคล้ายๆโบท็อกซ์ก็คือทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยนะคะมันคลายตัวโบท็อกซ์ก็คือเป็นเอ่อเป็นเป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งแหละที่ทำให้อ่อนแรงแล้วฉีดเข้าไปทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวพอคลายตัวปุ๊บไอ้ที่มันแบบเกร็งที่เราเกร็งนานๆเนี่ยมันก็หย่อนใช่ไหมคะแล้วมันก็เลยไม่มีริ้วรอยค่ะแต่อันนั้นฉีดปุ๊บคลายนะอันนี้อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะมันเป็นครีมแต่ก็ไม่นานมากแบบก็จะค่อยๆกระตุ้นคอลลาเจนอิลาสตินด้วยและสุดท้าย อันนี้ชอบมากนะคะเป็นคนที่อีกหนึ่งเทคนิคแล้วกันนะอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่ทำให้หน้าดีโดยเฉพาะถ้าจะไปงานอีกอาทิตย์หน้าไปงานนะมาร์กหน้าทุกวันค่ะก่อนนอนทุกวันคือทุกวันเราเป็นคนมาร์กหน้าบ่อยมากนะคะเราก็ถามว่ามาร์กหน้าทีนึงเปลืองไหม คือถ้ามาร์กดีๆมันก็หลักร้อยอะนะคะเราคิดดูสิแบบถ้าเรามาร์กหน้าทุกวันวันละร้อยวันละร้อยอะคือเมื่อก่อนก็จะค่อนข้าง pain คือเจ็บปวดนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อความสวยจะไปงานแต่หลังจากนี้เดี๋ยวนี้มันมี overnight mask ค่ะ นะพอ overnight mask ทาหนาๆเข้าไปปุ๊บมันก็คือเหมือนเรามาร์กหน้าแล้วมันก็จะแบบเฉลี่ยแล้วอะครั้งหนึ่งมันไม่ถึงร้อยอะ
เนี่ยค่ะตัวนี้หน้าแห้ง
แล้วเราได้มาร์กหน้าทุกวันนะคะแล้วก็แบบซึมซับเข้าไปแล้วที่สำคัญคือไม่ต้องมีอะไรมาแปะหน้าแล้วต้องรอคือแบบเดี๋ยวฉันต้องเอามันออกนะเพราะว่ามันนานเกินไปมันก็ทำให้หน้าแห้งถ้ามาร์กแห้งแล้วอย่าเอาไว้ที่หน้านะคะจะเป็นมาร์กหน้ากากเพราะมันแทนที่มันจะทำให้ชุ่มชื้นมันจะดูดอากาศออกดูดความชื้นออกจากหน้าเรานะคะดังนั้นอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องมานั่งแกะออกด้วยไม่ต้องแบบตกตลับขับตะนอนเมื่อไหร่มาร์กจะแห้งจะต้องเอาออกจะต้อง clean หน้ามาร์กเลยค่ะ
หืมตัวมาร์กเนี่ยใช้แล้วแห้ง เหรอ หน้าแห้ง ยังใช้ไม่ได้ ใช้กับผิวเอง ตัวเองต้องสังเกตนะไม่ใช่มานั่งมาแล้วหน้ามันจะดูแลแต่ผิวแห้ง แต่ไม่มาเราเด้ง เวลารอรอไม่ทาแล้วแห้ง
overnight mask ตัวนี้ดีมากนะคะต้องบอกว่า
ไม่ได้ใช้มาแป้งเลย
มาร์กหน้าทุกวันจะช่วยให้ผิวคุณดีนะคะ
ถ้าน้ำเต็มหน้ามันแห้ง
ตัวแรกเลย Micro Advanced Micro Needling นะคะ
ตั้งแต่ใช้ได้อะช่วยได้
Deep Repair
หนูเป็นคนหน้ามัน
เรียกง่ายๆว่า First Serum First คือหนึ่งเป็นตัวเปิดประตูให้ผิวนะคะ
อ๋อ
และที่สำคัญเลยนะคะไม่ระคายเคืองและมีนวัตกรรมอีกหนึ่งตัวนะคะถึงไม่ได้รางวัลโนเบลแต่เป็นตัวที่ดีมากๆและจริงๆผมชอบตัวนี้มากก็คือ
แต่หนูชอบใช้ไอ้ชอบใช้ไอ้มาร์คไอ้เนี่ยพวก overnight mask เมื่อก่อนก็ใช้ของ ของ ของอะไรนะ Oriental Princess
มันมาจากไหนนะคะ Micro Needle ก็คือเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ มันเหมือนสะกิดผิว สังเกตไหมใครเคยไปคลินิกแล้วเขาบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเรามีตัวสะกิดผิวบำรุงให้ผิวใสนะคะคล้ายๆกันเลยคือสะกิดเอาเข็มสะกิดทำให้มันเป็นแผลเล็กๆ แล้วเอาวิตามินเอาเอาครีมทามันก็จะซึมเข้าไปนะคะ แต่อันนี้เล็กมากๆแล้วไม่ต้องไม่ได้แบบทำร้ายผิวเอาเอาเข็มไปสะกิดนะคะเราไม่ต้องกลัวติดเชื้อด้วย มันเล็กขนาด ห้าสิบถึงสามร้อย นาโนเมตรเลยและที่สำคัญพอสะกิดปุ๊บมันจะลอกผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปด้วย จริงๆนะคะ ถ้าพูดถึง microneedle ถ้าใครเคยไปคลินิก มันจะมีนวัตกรรมหนึ่งที่อันเนี้ยเขาช่วยเรื่องหลุมสิว หลุมสิวที่แบบรักษาแบบจริงจังเลยนะ ก็คือ microneedle คือเข็มไมโครคือเล็กเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็เอ่อ needle คือเข็ม ก็คือเข็มเล็กๆเจาะให้มันเป็นแผล ให้มันมีเลือดนิดๆจิ๊บๆนะคะ แล้วพอมันเจาะอย่างเงี้ยกระบวนแต่ไม่เยอะนะ ต้องต้องบอกว่าเล็กจริงๆนะคะ แล้วกระบวนการนี้พอมันมีเลือดออกมีแผลเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นอกจากมันจะนำครีมเข้าไปได้ มันจะกระตุ้นมันเป็นกระบวนการที่กระตุ้นให้ร่างกายเหมือน healing คือกระบวนการสมานแผล แล้วจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสติน กระบวนการแบบนี้เลยค่ะ มันก็จะเติมเต็ม อันนี้เป็นวิธีการรักษาหลุมสิวลึกๆแบบพังผืดเลยนะคะ หรือว่าเอ่อสมัยนี้ เขาก็มาประยุกต์ใช้ในเรื่องของ microneedling อันอันนี้เป็นเข็มจริงๆนะ ค่อยๆไปนะคะ พอจิ้มเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเหมือน activate กระตุ้นทำให้ผิวบริเวณนี้มาสมานแผลตัวเอง พอสมานแผล การสมานแผลคือคอลลาเจนอิลาสตินเขาจะวิ่งมาค่ะ มันจะต้องกระตุ้นการสร้าง แล้วผิวมันก็จะตึงขึ้น เด้งขึ้นนะคะ หน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็น ถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็น rolling เป็นเข็ม อันนี้คือเข็มนะ คือถ้าแบบเป็นคลินิกไม่ดีก็ก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อ มีเหมือนกันต่างประเทศนะคะ มีล่าสุดที่แอฟริกาใต้หรือยังไงเนี่ยติดเชื้อ เอช ไอ วี หลายคนเหมือนกัน เพราะว่าคลินิกไม่ยอมเปลี่ยนเข็มเนี่ยนะคะ จริงๆต้องใช้แบบทิ้ง ก็กลิ้งค่ะ กลิ้งทั่วหน้าเลย เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเข็มแบบเนี้ย ตุ้ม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 เจ็บไหม ถามว่าเจ็บไหม คิดว่าเจ็บไหมคะ ก็เข็มมา มันก็เจ็บนะคะ แล้วที่สำคัญคือหน้ามันจะเป็นเลือดเลือดอ่ะ เคยทำไหม มีใครเคยทำ ผมเคยทำครั้งเดียวในชีวิตนานแล้ว แล้วก็อย่าได้เจอเจอกันอีกเลย นะคะ คือหน้ามันจะเลื่อนมาก คือเราก็อยากรู้เนาะ ถ้าแต่ถามว่าผลลัพธ์ดีไหม หลังจากที่มันหายหมดแล้วอะค่ะ ส่วนใหญ่รีวิวตอนแรกอะจะโอ้ชีวิตแบบวิกฤตมาก แต่หลังจากที่มันหายแล้วมันดีจริงๆ มันดีจริงๆ แต่กว่าจะหายแล้วแต่ละคนระคายเคืองไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่า โอ๊ย สามวันห้าวันก็ออกไปได้แล้วค่ะ ขอโทษที่ฉันไม่ได้ออกจากบ้านเดือนหนึ่งอะประมาณ ณสามอาทิตย์กว่า คือคือมันแบบมันแพ้มันเบิกมาก แต่ว่าหลังจากสองเดือนมันดีไหมมันดีแต่ว่า ก็อย่าได้เจอได้เจอกันอีกเลย แล้วแพงมาก แพงมากโดยเฉพาะทางฝั่งนู้นก็ก็จะค่อนข้างแพงเลยแล้วคลินิกดีๆหมอดีๆอุปกรณ์ดีแพงค่ะราคาแบบแพงมากๆทำลายตัวเองทำไมนะคะ โชคดีที่นวัตกรรมเขาก็คิดค้น ก็คงคิดค้นมาจากแบบ ฉันอยากได้ผลลัพธ์อย่างนี้จังเลยอะไม่ต้องเร็วขนาดนี้ก็ได้นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าฉันเจ็บปวดกับมันมากนะคะ มันก็มี micro sponge extract ค่ะ ก็คือ microneedling ที่สกัดจากธรรมชาตินะคะ มันก็คือ microneedling แต่ว่ามันก็คงไม่แบบ extreme คือไม่สุดโต่งขนาดว่าโอ้จิ้มปุ๊บแล้วเป็นแผลขนาดนั้น มันจะสังเกตนะคะเวลาทาแล้วมันจะแบบเหมือนมีเข็มเล็กๆๆเหมือนอะไรมันจิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันคือโครงสร้างของ มันเขาเรียกว่าอะไรปากกาคล้ายๆปะการังแหละ micro sponge นะคะ extract มันจะเป็นอย่างอันนี้เขาขยายมานะ จริงๆมันเล็กเล็กมากๆเล็กแบบคืออันเนี้ยอยู่ในผงเนี้ยเราขยายมันจะเป็นเหมือนเข็มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเราทาไปมันก็เลยมีมีรู้สึกเริ่มหอมแล้วนะคะ ใส่แมสเนี่ยค่ะนี่สิ่งที่เราชอบที่สุดคือ microneedling เพราะว่าเฮ้ยเรายังจำได้ว่าเราชอบผลลัพธ์ตรงนั้นมาก แต่ว่าชีวิตคงไม่ไปทำอีกแล้ว ถึงยอมเสียตังค์ก็ไม่ทำอีกแล้ว แต่ว่าถ้ามันมีนวัตกรรมนี้ค่อยเป็นค่อยไปทำทุกวันทำไมเราจะไม่ใช้ นะคะ อันนี้คือข้อดีของ First Serum ที่ไม่เหมือน First Serum ยี่ห้ออื่นๆ ยี่ห้ออื่นคือการเปิดผิว แต่ยี่ห้อนี้มี microneedling ด้วยนะคะของ Matarlie ของเรา นี่ก็คือ microneedling คงไม่ต้องพูดกันเยอะแล้วล่ะนะคะ แล้วเราก็ก็ถ้าถ้าอยากลองก็ลองไปดูนะคะ ที่คลินิกแต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะมันก็เจ็บปวด อันเนี้ยมันก็จะทาทุกวันนะคะ ก็จะมันก็จะมีระคายเคืองบ้างเล็กๆน้อยในการใช้ครั้งแรกๆอาจจะมีผื่นอาจจะมีอะไรเพราะว่ามันก็คือการไปทำให้ผิวระคายเคืองเล็กๆอ่ะนะคะ แล้วก็จะทำให้มันกระตุ้นการสร้างอิลาสตินและคอลลาเจนใช้ระยะยาวทำไมริ้วรอยถึงหายร่องน้ำหมากถึงหายนะคะ เพราะว่ามันเติมเต็ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก็ยังวงเล็บว่าสิ่งที่จะเติมเต็มคอลลาเจนอิลาสตินได้ร่างกายข้างในเรา มันต้องมีด้วยนะ มันต้องมีโปรตีน มันต้องมีอะไรหลายๆอย่างให้มันเป็นส่วนประกอบที่พร้อมที่ทำให้ผิวเขาเอามาปรุงแต่ง คือก็กระตุ้นแล้ว แต่มันไม่มีวัตถุดิบแบบ กินของดีๆเข้าไปด้วยดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะคะ กินน้ำเยอะๆ อ่ะ ต่อไป เริ่มหายใจไม่ออก สารสกัดจากสาหร่ายสีรุ้งนะคะ อันนี้ไม่ต้องบอกนะในนี้ก็แบบช่วยทำให้เม็ดสีผิวเราดีขึ้นนะคะดูขาวกระจ่างใส เรียกว่าเป็นสีผิวสม่ำเสมอ จะว่าขาว โอ้ไม่ค่อยอยากใช้คำว่าขาวเท่าไหร่ เพราะว่าขาวแต่ละคนไม่เท่ากันนะคือ คือถ้าแบบเฮ้ยถ้าเราถ้าเราออกแนวแอฟริกันนิดๆจะขาวเป็นแบบยุโรปจ๋าเลย มันคงเป็นไปไม่ได้ขาวเท่าที่เราขาวได้แต่เน้นใสค่ะบอกว่าถ้าผิวใสนะไม่ว่าจะผิวคล้ำหรือผิวขาวมันดูดีนะคะ ขาวได้มากแค่ไหนลองลองดูที่ท้องแขนตรงนี้ค่ะมันจะเป็นจุดที่เราค่อนข้างขาวเราจะขาวได้ประมาณเนี้ยซึ่งถ้าขาวได้ประมาณนี้ในชีวิตเราโอเคแล้วนะคะแล้วก็นะคะตรงนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของสารต่างๆที่ช่วยในเรื่องของการไปฟื้นฟูและซ่อมแซมช่วยบำรุงก็สร้างเรียกว่าความชุ่มชื้นแล้วกันนะคะตัวแรกเน้นที่ microneedle เราเน้นที่การเปิดประตูผิวนะคะกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนอีลาสตินค่ะตัวที่สอง dipeptide ก็ไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนรู้จักโบท็อกซ์ค่ะกระบวนการทำงานเหมือนกันแต่ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าเหมือนยาฉีดยาแก้ปวดยาฉีดไปเลยกับค่อยๆนั่งสมาธิให้หายปวดหัวเนี่ยมันเวลาที่ใช้มันก็ต้องต่างกันนะคะแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติมากกว่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็น Age Defender นะ Age Defender ก็คือในเรื่องของลดริ้วรอยชะลอริ้วรอยนะคะอันนี้ก็มีสารสกัดเยอะแยะเลยนะคะหลักๆเลยก็คือ dipeptide แล้วก็จะมี สารต่างๆที่ช่วยเรื่องของการกระชับผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาหร่ายสีน้ำตาลเนาะนะคะกระตุ้นคอลลาเจนอิลาสตินบอกว่าสาหร่ายสีน้ำตาลบรรดาสาหร่ายทั้งหลายมันจะเป็นสารอาหารสูงไม่ว่าจะกินหรือทานนะคะสกัดออกมาไม่เหมือนกันแต่ว่าประโยชน์ของมันก็คือมันมีกรดอะมิโนค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งเป็นโปรตีนที่ดีต่อผิวและทำให้ผิวเราแข็งแรงเน้นที่ผิวแข็งแรงค่ะนะคะผิวแข็งแรงก็จะทำให้ผิวเราดีเองโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะก็เป็นตัวเติมพลังงานให้กับผิวนะทำให้ผิวก็สามารถสร้างอะไรได้มากขึ้นนะคะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นตัวที่สองเน้นลดริ้วรอยและผิวแข็งแรง ตัวที่สามค่ะนะคะเน้นบำรุงเลยนะยามค่ำคืนแต่จริงๆโอเป็นคนที่ชอบใช้ night cream ทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะว่าเป็นคนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้หน้าชุ่มชื้นแต่กลางวันก็ทาน้อยนิดนึงกลางคืนก็ทาหนานิดนึงแล้วตรงนี้ก็จะช่วยเรียกว่าบำรุงนะอย่างที่บอกว่าเคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับก็คืออ่ะอันดับแรกเลยคือล้างหน้าให้สะอาดใช่ไหมแล้วก็เอ่อ มี ไม่บอกไม่ได้สครับคือผลัดเซลล์ผิวด้วยกรดผลไม้อ่อนๆอีกหนึ่งเทคนิคสามก็คือเทคนิคการทาให้มันชุ่มชื้นนะคะเปิดเปิดเซลล์ผิวอีกหนึ่งอันเลยเทคนิคคือถ้าจะไปงานมาร์กเยอะๆค่ะมาร์กทุกวันนะคะมาร์กก่อนนอนอันนี้ overnight mask นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าส่วนรักษาเกาหลีนะก็จะมีแบบไข่มุกดำต่างๆมี Swiss ice wine โอ้เชื่อว่าทุกคนก็แบบน่าจะศึกษาข้อมูลมาแล้วแหละว่าจริงๆวิธีการเก็บเนี่ยมันก็ทำให้สารอาหารเนี่ยคงอยู่ได้มากหรือน้อยนะคะอันนี้เขาก็เก็บด้วยใช้มือนะคะเพราะว่ามันจะทำให้สารอาหารต่างๆอยู่ได้มากขึ้นเวลาเราสกัดมันก็จะได้คุณค่าอาหารนะแล้วก็ แร่ธาตุสำคัญในอุณหภูมิที่ติดลบการทำให้อุณหภูมิติดลบในสารอาหารเนี่ยมันก็จะทำให้สารอาหารอยู่คงทนมากขึ้นนะคะก็ มีแล้วก็อุดมไปด้วยโพลีแซคคาไรด์และที่สำคัญอันนี้กรดอะมิโนเยอะนะก็จะทำให้ผิวแข็งแรงผิวเต่งตึงค่ะแล้วผิวชุ่มน้ำด้วยนะคะโอเคนี่ก็จะเป็นในเรื่องของสารผลิตภัณฑ์ของ Matarlie ค่ะนะคะแล้วก็สองรางวัลโนเบลก็อธิบายไปแล้วนะคะเมลาเมลาซีโร่ก็จะเป็นเรื่องของ autophagy เนาะแล้วก็สารสกัดที่เรียกว่า ferulic extract นะคะวันนี้ก็ในเรื่องของสามปัญหาผิวที่ Matarlie ช่วยคุณได้นะคะสำหรับโอก็เท่านี้นะคะใครมีคำถาม